สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า Most Best Car ทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะมดหยิบเป็นตัว รถ7ไม่เกิน 7 ที่นั่งนะครับผมเป็นขนาดเล็กกันมาแนะนำนะฮะวันนี้หยิบมาเป็นตัวแบรนด์ Honda นะครับเป็นคันนี้เลยนะฮะ HONDA BRV 1.5 SV นะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ 1.5 ลิตรนะครับ 1,500 ซีซีด้วยกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 มาพร้อมกับเป็นตัวสีขาวมุกแบบนี้เลยนะฮะทางบริษัทจะตั้งเปิดราคามาอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับผมแต่ลูกค้า Most Best Car อีกเช่นเคยนะฮะรับส่วนลดทันที 20,000 บาทนะฮะเหลือเพียงราคาแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกได้เลยนะครับว่าสำหรับคันนี้นะฮะรถขับไปเพียงไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะสภาพรถค่อนข้างที่จะไม่ช้ำเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆนะฮะคันนี้ก็จะเป็นเชื้อเพลิง เบนซินนะครับเสียงเครื่องฟิตๆเงียบๆแบบนี้เลยนะฮะตรงกระจังหน้านะครับเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวโครเมียมแล้วก็ตัวโลโก้ Honda H สีแดงชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะหล่อๆแล้วก็ตัวไฟหน้านะฮะไฟหน้าเป็นตัวโคมไฟใหญ่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะฮะด้านล่างเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะ ล้อแม็กอลลอยขอบ 15 นะครับออกศูนย์ออกโรงงานดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะฮะไฟเลี้ยวปลายกระจกเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกระจกข้างเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถกันศาสตร์มีให้มาทั้งหมด 4 บานด้วยกัน roll bar ด้านบนมีติดมาให้นะครับเอาไว้สำหรับขนของได้นะฮะที่จับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมเจ้าของเก่าติดเป็นตัวกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมาพร้อมตัวระบบ smart keyless แบบนี้เลยนะครับภายในห้องโดยสารเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัว เบาะสีดำนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับผมเบาะยังเป็นปรับมืออยู่นะครับสำหรับ BRV แล้วก็ตัวกุญแจนะครับคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวกุญแจ 2 ดอกนะฮะกระจกไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้าปรับกระจกข้างไฟฟ้านะฮะปุ่ม Engine Stop Start ปุ่ม Engine นะ Start นะครับผมมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัว โหมดการลื่นไถลนะฮะมีให้ด้วยเรียบร้อยนะครับสำหรับพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวมาพร้อมเป็นตัวโลโก้ H แดงกลางพวงมาลัยเลยนะฮะเป็นตัวหุ้มหนังเป็นหุ้มหนังมาเป็นหนังสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็หน้าจอ ทัชสกรีนออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็ระบบแอร์นะฮะเขามาพร้อมกับเป็นตัวระบบแอร์แบบดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็ตัวระบบเกียร์แบบออโต้นะฮะแบบนี้เลยนะครับ จุดวางแก้วน้ำ2จุดด้วยกันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่วนที่พักแขนนะครับตรงกลางนะฮะที่พักแขนมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกล้องหน้านะฮะเจ้าของเก่าจะแถมมาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะฮะที่มดบอกไปขับใช้งานหลักหมื่นนะครับขับไปเพียงแค่ 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะภายในห้องโดยสารนะครับก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะฮะถึงจะไม่เทียบขนาดตัว Fortuner นะฮะแต่ว่าพูดถึงนะฮะคันนี้เป็นรถครอบครัวนะฮะขนาดกลางๆนะฮะไม่ใหญ่มากนะฮะถือว่าตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่านะครับสำหรับราคา 499,000 บาท ได้เป็นตัว แบรนด์ Honda นะฮะเครื่อง iVTEC นะครับผมไปแล้วก็ เป็นแอร์ราวรอบคันแบบนี้นะฮะเบาะนี่มีถึง 3 แถวด้วยกันแบบนี้เลยนะครับผมจะประมาณนี้นะฮะเบาะค่อนข้างที่ยังตึงๆอยู่เลยนะฮะผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะสำหรับไฟหลังก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเขาจะคาดทั้งแถบเลยนะฮะมาพร้อมเป็นตัวโลโก้ RS สีแดงนะฮะแล้วก็ตัว iVTEC นะฮะเครื่องยนต์ iVTEC นะครับสำหรับตัวด้านหลังก็จะเป็นติดสปอยเลอร์ออกศูนย์ออกโรงงานมาให้นะครับมาพร้อมเป็นตัวเสาอากาศครีบฉลามแบบนี้นะครับแล้วก็ฝาหลังนะฮะเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวกล้องนะฮะกล้องมองถอยหลังนะฮะออกศูนย์ออกโรงงานนะครับเบาะแถวที่3พับเก็บพับขึ้นได้แบบนี้นะฮะเลือกใช้งานได้ตามอเนกประสงค์ตามที่ท่านต้องการได้เลยนะฮะมีให้เบาะถึง3แถวด้วยกันนะฮะเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์และคุ้มค่านะฮะ เบาะเขาก็จะหนังยังตึงๆแบบนี้นะครับท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะครับเป็นตัว Honda BRV นะฮะ 1.5 ตัว SV คันนี้นะฮะสีขาวมุกนะฮะปี 2018 นะครับรีบติดต่อมาหากับมดได้เลยหรือว่ารีบนัดวันมาดูนัดวันมาจองนะฮะหรือว่านัดวันมาชมรถหน้างานจริงกันก่อนนะครับสำหรับตัว book เอกสารหนังสือ service เขาอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้นะครับผมท่านใดมองหาอยู่หรือว่าสนใจนะครับเป็นตัวรถยนต์ครอบครัวขนาดเล็กแบบนี้นะฮะรถยนต์ไม่เกิน7ที่นั่งขนาดเล็กนะฮะสำหรับ Honda BRV นะฮะตัวเครื่องเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยถือว่าหายห่วงเลยนะสำหรับคันนี้นะฮะไม่อืดแน่นอนนะครับสำหรับราคา 499,000 บาทนะฮะท่านใดสนใจติดต่อมาหากับมดโดยตรงเลยนะครับที่เบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะฮะหรือว่าช่องทางในต่ออื่นๆเพิ่มเติมนะครับมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับรถครอบครัวขนาดเล็กแล้วก็ไมล์น้อยขนาดนี้นะฮะราคาถือว่าจับต้องง่ายนะครับผมราคาถือว่าจับต้องง่ายแล้วก็จับต้องได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ